ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็วันจันทร์พี่น้องเนาะ
บ่แม่นพายเบิ่งแดด
มื้อเลขลาวพัฒนาออก
แดดกันดูบ่พี่น้อง
นะครับ
เบิ่งแดดตา
ครับมื้อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ด
ชมบรรยากาศ
ลาวพัฒนาออกหนึ่งเจ็ดสอง
จักหน่อยนี่พาไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาครับผม
สี่สองศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสองสี่นะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
แดด
บนล่างวิ่งรูดสี่กับสามเน้นที่สี่
บ้านพี่น้องแดดบ่ แดดคนแม่ยังจะคุยอยู่เด้
นะครับแต่ว่าจับคู่หลุดพี่น้อง นะครับ เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
รับพี่น้องต้องการรับชมก็อย่าลืม ครับคอมเมนต์กันเข้ามา หวยหุ้นหยังมักก็คอมเมนต์มาเลยครับผม แม่นชมธรรมชาติ อืม
ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองพี่น้อง เน้นที่หนึ่ง ครับชุดวินพี่น้องชุดวิน แปดห้าหนึ่ง สอง หก ชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งอาจารย์จับคู่นะครับ ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง สองหก หนึ่งสอง ครับเน้นห้าหนึ่งแปดหนึ่งพี่น้อง เลขสามตัว หก แปด หนึ่ง แปดห้าหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่งนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนก็คือมือนี้นะครับสองห้าหกเจ็ด ขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครับส่วนชุดวิ่งก็มีแปดมีห้ามีหนึ่งมีสองมีหกนะครับ อาจารย์จับคู่ให้ก็มีห้าหนึ่งแปดหนึ่งสองหก หนึ่งสอง เน้นห้าหนึ่งแปดหนึ่งพี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัวก็หกแปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งตัวเน้นเนาะครับเนาะเลขสี่ตัวก็หกสองแปดหนึ่ง ครับ ลองเมืองพี่น้องสามตัวสี่ตัวเธอเป็นจังโศกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองหกก็งามเด้อครับเด้อสองหกหนึ่งสอง นะครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาขอให้แตกที่สำคัญได้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวเลขก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มคนเดิม Channel นำแน่นะครับเนาะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ขอให้เฮงๆรวยๆโชคๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม